คือมันคาราคาซังมาก่อนหน้านี้นะคะ ประเด็นที่คุณทอมเครือโสพลแกพูดในรายการที่
อืม
PPTV ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นประเด็นที่โรมออกมาเขียนชี้แจง แล้วก็ไปให้สัมภาษณ์
อืม
แล้วสุดท้าย คุณ ทอมก็ต้องออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืมอืม
แล้วก็ออกมาปฏิเสธกันอ่ะโอเค จนถึงตอนนี้
อืม
มันก็ยังมาอยู่ในสภาอยู่ที่ตอนท้ายคลิปเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นรายการที่รังสิมันต์โรมก็อยากอธิบายว่าแบบเอาพูดง่ายๆนะคุณจุลพันธ์ก็เหมือนแซะอะ
อืม อืมอืม
ไม่รู้ว่าตั้งใจจะแซะภูมิใจไทยหรือว่าแซะประชาชนหรือว่าแซะสองพรรคพร้อมกันก็แล้วแต่เนี่ยรังสิมันต์โรมก็ได้โอกาสให้มันอยู่ในสภาไปเลย
อืม อืมอืมอืม
ซึ่ง กุ๊กเธอจะใช้หมวดกุ๊กปูดหรือว่าใต้เตียงก็ได้
อืม อืม
ตกลงที่มาที่ไปทั้งข้อเท็จจริงด้วยนะ
อืม
ข้อเท็จจริงด้วยนะกับ ถ้าวิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้คือ มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อไทยกลัวแมตช์นี้ขนาดไหนแล้วเป็นไปได้จริงๆไหมที่โดยเฉพาะหลังจากศาลรัฐธรรมนูญถ้ามีการวินิจฉัยแล้วคุณแพทองธารแกหลุดโดนถอดจริงๆ
อืม อืม
อนุทินน่าจะขึ้นมาไม่ใช่ชัยเกษมเนี่ย 2-3 ลูกเนี้ยในเรื่องแมตช์กินข้าวเนี่ย
อืม แมทช์กินข้าวเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะคือพอเรารู้ข่าวเนี่ย เราก็โทรถามโรม โทรถาม
อุ้ยพ่อใหญ่กุ๊กไก่
เออ
โทรเช็คเลยเหรอ
ก็โทรเช็คดีครับ
โอเค
ว่าเฮ้ยโรมเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมมันมีข่าวนี้ขึ้นมานะครับ โทรปุ๊บโรมก็รับเลยนะ แล้วโรมก็เล่าอย่างที่ชี้แจงหมดเลย
อืม
นะครับว่าเนี่ยอาจารย์มันเป็นอย่างนี้1 2 3 4นะครับตอนที่โทรไปเนี่ยโรมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้น
อืม
นึกเขาจะลงพื้นที่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะครับ
อืม
ก็บอกเราก็บอกว่าเฮ้ยโรมเรื่องนี้โรมต้องชี้แจงนะเพราะว่าตอนนี้มันถูกเอาไปปั่นโดยฝั่งเพื่อไทยเยอะมากว่าพรรคประชาชนนะครับ
อืม
กับภูมิใจไทยเนี่ยดีลกันเพื่อหนุนอนุทินเป็นนายก
อืม
แล้วเราจะเห็นว่าวันนั้นเนี่ยมันมีการปั่นอย่างเป็นระบบนะครับโดยคนของเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็น คุณณัฐวุฒินะครับหรือว่าคนระดับรองลงมานะครับอดีตพิธีกรคนทำสื่อต่างๆเนี่ยมันมาเป็นแพ็กเกจหมดเลยนะครับหรือว่า
อืมอืม
แม้กระทั่งว่าที่เลขารัฐมนตรีมหาดไทย นะครับก็ออกมาเล่นประเด็นนี้เหมือนกันว่าเนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่โรมไปกินข้าวไอซ์ไปกินข้าวเท่ากับดีลตั้งอนุทินเป็นนายก
อืม
ซึ่งข่าวนี้มันเลอะเทอะมากนะครับการบอกว่าคนไปกินข้าวเท่ากับดีลตั้งนายกเนี่ย คนมีสมองควรจะรู้ตั้งแต่ต้นว่าเรื่องนี้มันเลอะเทอะ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นความเลอะเทอะที่เพื่อไทยตอนนั้นพยายามปั่น
อืม
ว่าพรรคประชาชนจะโหวตอนุทินเป็นนายกนะครับ
อืม
เหตุผลที่พรรคเพื่อไทยพยายามปั่นเพราะว่าเพื่อไทยเขาก็เชื่อจริงๆว่าตอนนี้คุณแพทองธารนะครับเผชิญมรสุมต่างๆทั่วสารทิศ
อืม
แล้วก็มีขุมพลังเครือข่ายต่างๆที่พยายามจะสกัดรัฐบาลแพทองธารให้ไปต่อไม่ได้
อืม
เพื่อจะเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ ต้องการให้อำนาจรัฐเนี่ยไม่อยู่ในมือเพื่อไทยต่อไปวันนี้เพื่อไทยคือความหวาดระแวงแบบนี้เพราะเขารู้ว่าในเครือข่ายต่างๆที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของดีลลับของเขาเนี่ยมันสั่นคลอนเยอะ
อืม
นะครับคดี112คดีชั้น14เนี่ยร่องรอยของความสั่นคลอนของดีลเนี่ยมันปะทุหมดแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
<coughs> เพื่อไทยเนี่ยกังวลเรื่องนี้จริง นะครับพอโทรไปหาโรมโรมก็บอกว่า เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับอาจารย์เดี๋ยววันนี้ผมจะไปออก PPTV ตอน สองทุ่ม 15
ก็คือวันถัดมาใช่ไหมหลังจากที่เป็นคุณทอมป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เราบอกเฮ้ยโรมอย่าไปออกมันไม่พอ มันต้องโพสต์ชี้แจงเรื่องนี้มันใหญ่ขนาดที่เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยเขาตุ้มตามตุ้มตามขนาดนี้แล้วอะไรแบบนี้เพราะ
เธอเป็นใครเนี่ย
คือ ไม่มันก็คุยกันธรรมดาคือการคุยมันคือเรื่องปกติใช่ไหมว่าแบบคุณมากครับมันคือประเด็นก็คือว่าณเวลาที่เพื่อไทยขยายประเด็นนี้เนี่ยโรมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าการกินข้าวของเองเนี่ยถูกขยายผลทางการเมืองมากขนาดไหนโรมยังคิดว่าเป็นเรื่องระดับเดี๋ยวไปออกทีวีชี้แจงก็จบแต่มันไม่จบเพราะว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่เพื่อไทยใน
อืม
Echo Chamber เขาเนี่ยเขาปั่นประเด็นเรื่องนี้อย่างหนักมากไง
ซึ่งก็ได้พื้นที่ในข่าว
ได้แต่ว่าที่สุดแล้วเรื่องนี้ก็จบไปอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับพอคุณทอมออกมาพูดว่ามันไม่ได้มีดีลอะไรมันคือเรื่องกินข้าวแล้วคุณทอมขอโทษเนี่ยเรื่องก็จบแต่ว่าสิ่งที่เพื่อไทยได้ไปแล้วคือการทำให้คนมีเชื้อไฟว่าพรรคประชาชนจะจับมือโหวตอนุทินเป็นนายก
อ่า พักตรงนี้ดื่มน้ำอุ่นคือจะปูให้อาจารย์ต่อก็คือว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
อันนี้บอกว่าสั่งสสได้ไม่ใช่นะครับนี่มันคือการคนคุยกันนะครับอย่าไปพูดอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะครับอย่าไปพูดอย่างนั้น
นี่ครอบงำพรรคเหรอ
จะบ้าแต่เดี๋ยวนึกว่าศิโรตม์เป็นแนวเครือทอมไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่อย่างนั้น
จริงๆไม่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์ศิโรตม์ไม่สามารถสั่งสสในพรรคใดได้เลยค่ะจริงๆระหว่างที่ดื่มน้ำกำลังจะถามว่า
สั่งตัวเองยังสั่งไม่ได้เลยครับ
ไม่ฉันจะถามว่าระหว่างที่คุยกับสสรังสิมันถามเขาหรือเปล่าว่าเฮ้ยกินร้านอะไรวะ เฮ้ยร้านนี้เฮ้ยมันมีอีกร้านนึงอร่อยกว่าเว้ย
ไม่ถามวันนั้น เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่
นึกว่ามีบทสนทนาแบบนี้มีคนแซวด้วยนะ
ไม่มี
ไปถามเขาหรือเปล่าว่ากินร้านไหนไปถามเขาหรือเปล่าว่ากินอะไร ทีนี้มันมีประเด็นอย่างนี้อาจารย์คือว่าจริงๆนะมันมีเงื่อนไขใช่ไหมอ่ะมีทั้งฝ่ายค้านแถลงร่วมกัน หรือแม้กระทั่งของพรรคประชาชนเอง
อืม
คือการจะดันอนุทินขึ้นเป็นนายกโดยที่พรรคส้มไม่ต้องเข้าไปร่วมเป็นรัฐบาลไม่ต้องได้เก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ย
อืม อืม
คือมันอยู่ในข่าวอยู่แล้ว
อ่าฮะ
คำถามคือ อาจารย์ประเมินว่าเพื่อไทยคิดว่ามันจะเดินแนวเนี้ย จริงจังใช่ไหมเพราะเพื่อไทย พยายามจะตบเรื่องนี้ให้แบบมันกลับมาหาภูมิใจไทยกับพรรคส้มอยู่นะ
อืมอืม
ใช่ป่ะ
อืม
เพื่อไทยอาจารย์ว่าเพื่อไทยเขาประเมินยังไงแล้วมันเป็นภัยต่อเพื่อไทยกับฐานะของรัฐบาลตอนนี้แค่ไหน
เพื่อไทยเขาคิดอย่างนี้ว่าการที่ มีข่าวว่าพรรคประชาชน จะโหวตให้ใครก็ได้
อืม
นะครับเอาไล่ข้อเท็จจริงก่อนคือพรรคประชาชนบอกว่าเขาจะโหวตให้ใครก็ได้ซึ่งทำตามเงื่อนไขเขานะครับเรื่องของการ
อืม
แก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งนี่เป็นเรื่องปกตินะคือ
อืม
สมมติเราเป็นประชาชนเราจะโหวตให้ใครเวลาเลือกตั้งเรายังต้องถามแล้วคุณจะทำอะไรให้
ก็ถามถึงนโยบายอ่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะได้เสียงพรรคประชาชนคือพรรคอันดับหนึ่งไง
อืม
คุณอยากได้เสียงเขาคุณก็ต้องบอกว่าจะทำอะไรใช่ไหมแล้วเรื่องที่เขาขอเนี่ยคือเรื่องที่ประเทศได้ประโยชน์คือการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม ประชามติ
เพราะฉะนั้นตัวเรื่องจริงๆเนี่ยคือเขาไม่ได้บอกเขาจะโหวตให้อนุทินภูมิใจไทย
อืม
แต่หูของเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
อืม
ไปบอกว่าเนี่ยแหละการพูดอย่างนี้คือการจะโหวตให้อนุทินและภูมิใจไทยเพราะว่าเพื่อไทยคาดหวังว่าพรรคประชาชนจะบอกว่าฉันจะโหวตให้ชัยเกษม
อืม
ฉันจะโหวตให้คนของเพื่อไทยซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด ใช่ไหมครับ
ทำไมถึงคาดหวังอ่ะ
ก็ไม่รู้นี่คือปัญหาของเพื่อไทยไง ทำไมเพื่อไทยจะต้องไปคาดหวังว่าคนนี้คนนี้ต้องโหวตให้ชัยเกษมอ่ะ
ใช่เหรอเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังเปล่าอาจารย์
แต่อย่างน้อยเขาไม่คิดว่าเพื่อไทยคือเพื่อไทยไม่ต้องการให้มีแคนดิเดตนายกคนไหนแข่งกับชัยเกษมเลยไงใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนี้
อืม
เหมือนเขากังวลว่าจะมีแคนดิเดตนายกคนอื่นมาแข่งแล้วอย่าลืมว่าเพื่อไทยเคยเจอสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับในสมัยที่ พรรคพลังประชาชนนะครับ พรรคไทยรักไทยภาค2เนี่ยนะครับ ถูกยุบในยุคคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
อืม
นะครับแล้วตอนนั้นสภาก็ต้องมีการหานายกใหม่
อืม
นะครับมันก็เกิดปรากฏการณ์ที่คุณอนุทินและคุณเนวินซึ่งตอนนั้นเคยอยู่พรรคพลังประชาชน
อืม
ออกมาตั้งพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ไปโหวตอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกในปี52ในปี
คือเคยโดน
เคยโดนโดยตัวละครกลุ่มเดิมคือกลุ่มเนวินกลุ่มอนุทินเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อไทยเรื่องนี้มันหลอกหลอนไงว่าตัวเองเคยเป็นรัฐบาลในนามพรรคพลังประชาชนในปี51 แต่ว่าอนุทินเนวินแยกตัวไปอยู่ภูมิใจธรรมภูมิใจไทยแล้วไปโหวตอภิสิทธิ์นะครับแล้วเพื่อไทยก็หลุดจากวงจรอำนาจรัฐไป
อืม อืม อืม
เพราะวันนี้เพื่อไทยก็คิดคล้ายๆกันก็คือว่า
อืม
ถ้ามันมีอนุทินขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วมันมีการไปโหวตเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ที่อนุทินจะชนะ เพราะเพื่อไทยเองก็ระแวงว่าพรรคร่วมจะโหวตให้ตัวเองเต็มที่หรือเปล่า
อืม
อย่าลืมว่าความระแวงพรรคร่วมมันไม่เคยหายไปจากเพื่อไทยนะครับ
อ่ะ
ความระแวงรวมไทยสร้างชาติมันมีอยู่แล้ว มันไม่เคยหายไปไหนหรอก
อ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ความระแวงตรงนี้พอมันมีโมเดลว่าแคนดิเดตนายกมันมีคนอื่นที่ไม่ใช่ชื่อชัยเกษมได้เนี่ย เขาไม่โอเค อำนาจรัฐมันจะหลุดจากมือเขาทันทีมันเขาหงุดหงิดกับเรื่องนี้จริงพอหงุดหงิดเนี่ยเขาก็ต้องตีฟูว่านี่ไงส้มเป็นพวกเดียวกับพรรคน้ำเงิน
อืม
ส้มจะโหวตให้น้ำเงินในแง่การเมืองมันคือการสร้างวาทกรรมซ้อนขึ้นมาด้วยว่าพรรคส้มมึงก็เป็นพรรคที่ โหวตให้คนนู้นคนนี้ไม่ต่างกับกูนี่ว่า
เดียวเดียว
มึงก็เป็นพรรคมีดีลเหมือนกันสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องการที่สุดในเวลานี้คือการบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคแบบเดียวกับเพื่อไทย
อืม อืม
นั่นก็คือถ้าเกิดเราสังเกตให้ดีสิ่งที่พรรคเพื่อไทยพูดตลอดคือว่าเห็นไหมล่ะว่าพรรคประชาชนหรือคนอื่นๆในประเทศว่าเพื่อไทยมีดีลลับพรรคอื่นมึงก็มีดีลเหมือนกู
อืม
นะครับ โดยที่สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วก็คือพรรคประชาชนไปกินข้าวไม่ใช่พรรคประชาชนไอซ์มาลงไปกินข้าวนะครับพรรคเพื่อไทยบอกว่านี่แหละมึงอะดีลมึงอะดีลกันแล้วนะครับมึงจะโหวตอนุทินเป็นนายกซึ่งเรื่องนี้มันเลอะเทอะจริงๆไงคนกินข้าวเท่ากับการดีลตั้งรัฐบาลคุณบ้าไปแล้วหรือเปล่า
มันไม่ต้องคุยกับเท้งหรือไหมหรอก
ก็นั่นไงแต่นี่คือเพื่อไทยวันนี้ไงเพื่อไทยคือพรรคแห่งการสร้างวาทกรรมวิธีเล่นแบบนี้ประชาธิปัตย์เมื่อก่อนใช้ เมื่อก่อนประชาธิปัตย์เล่นการเมืองแบบนี้
กลับมาอีกแก้ว
ใครทำอะไร กูไปใส่สีตีไข่กินข้าวกันบอกว่ามึงไปดีลตั้งรัฐบาล นี่มันคือความเลอะเทอะไง
อาจารย์เลยมองว่าเรื่องนี้ มันทำให้ เพื่อไทย สั่นคลอนจริง
สั่นคลอนด้วยแล้วก็ใช้โอกาสในการบอกว่าเห็นไหมล่ะพวกมึงว่ากูมีดีลตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว
อืมอืม
พวกมึงก็ดีลเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เพื่อไทยทำ
อ่า
แต่สิ่งที่เพื่อไทยไม่เข้าใจคือหนึ่งเรื่องนี้มันไม่มีข้อเท็จจริง
อืม
ข้อที่สองก็คือไอ้สิ่งที่เพื่อไทยพยายามจะว่ามีดีลวันนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นไหม
อืม
วันนี้นะครับแพทองธารยังเป็นนายกอยู่เลย
อืม
นะครับแล้วก็กระแสที่จะบอกว่า ประชาชนจะไปโหวตภูมิใจไทยวันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแพทองธารยังอยู่ในตำแหน่งนายกอยู่เลย
ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือสมมติเราดูเงื่อนไขของส้มใช่ป่ะกับเงื่อนไขของพรรคเขาเนี่ย
อืม
คือเขาจะโหวตใครต่อให้เป็นคนอนุทินด้วยนะต่อให้เป็นคนอนุทินนะ
อืม
คือด่าก็ไม่เต็มปากมันไม่เอาตำแหน่งไง
เออ
มันจะเอาเงื่อนไขไง
อืม
คือมันจะเอาอะไรนะมีประชามติแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็มีสสรใช่ไหมอันนี้คือหลักๆคือไม่เอาตำแหน่งบริหารเว้ยโหวตให้แต่ขอให้ทำแบบนี้และมีระยะชัดเจนมันด่าได้ไม่เต็มปากเหมือนกันเนาะ
อืม ใช่ อืม ใช่ มันไม่รู้จะด่าอะไรคือพูดจริงๆมันเป็นข้อเสนอที่ทำให้พรรคประชาชนดูเป็นพระเอกส่วนใหญ่คนที่จะด่าคือหนึ่งนะครับมึงแม่งไม่รับผิดชอบมึงโหวตอนุทินถ้ามึงโหวตอนุทินมึงต้องมาเป็นรัฐบาลกับเขาสิมึงต้องมาเป็นรัฐมนตรีมึงต้องรับผิดชอบเนี่ยจะมีกลุ่มหนึ่งด่าแบบนี้นึกออกไหมแล้วกลุ่มที่ด่าแบบนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เวลาวิจารณ์คนตั้งรัฐบาลก็จะบอกว่า
คืออยากด่าแหละแต่ว่า อ่า
นักการเมืองตั้งรัฐบาลก็แย่งกันเป็นรัฐมนตรี
อ่า
แต่พอพรรคประชาชนบอกว่าผมจะโหวตให้บางคนเป็นนายกแต่ผมไม่เป็นรัฐมนตรีกลุ่มนี้ก็จะด่าว่าอ๋อมึงไม่รับผิดชอบมึงไปโหวตเขามึงต้องเป็นรัฐมนตรีด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งที่พรรคประชาชนทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่เคยมีใครทำในการเมืองไทย แต่ว่าในการเมืองในระบบรัฐสภาเนี่ยบางทีมันมีการโหวตกันในลักษณะนี้ได้นะครับอังกฤษเองก็เคยมีการโหวตในลักษณะนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นการโหวตนะครับซึ่งฝ่ายค้านอาจจะโหวตให้บางคนเป็นรัฐบาลแต่ตัวเองไม่ร่วมรัฐบาลด้วยเพื่อประคองประเทศให้มันเดินหน้าได้
อืม อืม
ถามว่ามันมีไหมเนี่ยการโหวตลักษณะนี้มันมีแต่มันไม่เยอะแต่ในประเทศเรามันไม่มีเพราะทุกพรรคการเมืองมันคิดว่าการโหวตจะต้องได้รับการตอบแทนโดยการเป็นรัฐมนตรี
อืม
พอมันมีพรรคแบบนี้เสนอมาปุ๊บอ้าว
อืม
นั่นคือการประจานว่าพรรคการเมืองอื่นเนี่ยโหวตเพื่อแลกเก้าอี้ แล้วดันมีพรรคหนึ่งบอกว่ากูโหวตแต่กูไม่เอาเก้าอี้ก็ได้
อ่า
มันคือการตบหน้าทุกพรรคไงว่า พรรคเนี้ย กูโหวตได้ไม่เอาเก้าอี้ได้ว่ะ กูไม่ขอเป็นรัฐมนตรีได้ว่ะแต่ต่อให้กูโหวตก็ตาม
อืม
กูขอเป็นฝ่ายค้านตลอด
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อไทยพยายามจะทำคือพยายามจะสาดคนว่าพรรคประชาชนมึงทำเท่มึงก็สกปรกเหมือนกูแหละอย่าด่าว่ากูสกปรกมึงก็สกปรกเพราะมึงก็ดีล
อ่า แต่ว่าเพื่อไทยก็แก้เกมได้ง่ายมากนะโดยไม่ต้องด่าอีส้มเนี่ย ก็ทำดิ
ก็เพื่อไทยก็ตกลงกับพรรคประชาชนสิว่าคุณจะแก้รัฐธรรมนูญแค่นั้นเอง ใช่ไหมครับ
เก้าอี้รัฐมนตรีก็ไม่ต้องแบ่ง
ใช่แล้วถ้าสังเกตที่ดีเนี่ยองคาพยพของเพื่อไทยก็ไม่ยอมตอบเรื่องนี้
อ่า
นะครับอย่างเช่นเราก็เห็นว่าคนที่เป็นพวกนายแบกนางแบกต่างๆก็บอกว่าถ้าส้มจะโหวตให้เพื่อไทยมึงมาโหวตเลยค่ะมึงไม่ต้องให้กูทำอะไรให้ค่ะมึงไม่ได้เป็นนายกู
เอา
อยากได้141เสียงฟรีๆแต่ไม่ทำอะไรให้แล้วเรื่องที่เขาขอให้ทำเนี่ยคือเรื่องของประเทศเรื่องส่วนรวมเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นนโยบายของเพื่อไทยด้วย ใช่ไหมแต่พอส้มเสนอแบบนี้ปุ๊บเครือข่ายเพื่อไทยก็บอกว่าส้มมึงไม่ต้องมาให้กูทำอะไรหรอกมึงยกเสียงให้กูมึงไม่ต้องเรียกร้องอะไรมึงไม่ได้ใหญ่กว่ากูกูไม่ได้เป็นลูกน้องมึง นี่คือตรรกะซึ่งมันเป็นตรรกะแบบซึ่งมันก็สะท้อนว่าจริงๆเพื่อไทยไม่ได้มีอเจนดาในการแก้รัฐธรรมนูญเลย โจทย์ของเพื่อไทยวันนี้มีอยู่เดียวคือโจทย์ที่จะให้พรรคส้มไม่ได้เป็นรัฐบาลโลกของเพื่อไทยมันมีแค่นี้ เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องดีลกับภูมิใจไทยอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็สะท้อนความกลัวของเพื่อไทย
อืม
นะครับว่าหนึ่งถ้าเกิดมันมีพรรคซึ่งได้อันดับหนึ่งพร้อมโหวตให้อนุทิน
อืม
สองอนุทินมีเครือข่ายที่ดีกับคนหลายกลุ่ม แล้วศัตรูของเพื่อไทยมันก็รอบทุกรอบสารทิศแล้วสิใครคือมิตรของเพื่อไทยล่ะมันน่าหวาดกลัวนะวันนี้
อืม เอางี้นะข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งนะ
อืม อืม
แต่ถามอาจารย์อันนี้วิเคราะห์นะ
อืม
กุ๊กวิเคราะห์นะ
อืม
ว่า มันจะเป็นยังไง
อืม
ถ้าเกิดมันคงไม่ได้เกิดเร็วๆนี้นะคะคือมันยังไม่ใช่ชัยเกษมตราบเท่าที่แพทองธารยังไม่หลุดถูกไหม่คะแต่ว่าถ้าตอนนั้น
ใช
มันมีคนบอกเหมือนกันบอกว่าไม่แน่อาจจะตัดสินใจยุบสภาใกล้ๆที่ศาลจะวินิจฉัยไหมแต่ว่ามันคาบเกี่ยวกันระหว่างโยกย้ายข้าราชการกับงบ69 นะ
อืม อืม อืมอืม ใช่ใช่ใช่
ว่าอะไรมันจะอยู่ตรงไหนนะแต่ทีนี้ใดๆก็แล้วแต่สมมติว่าไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะแล้วคุณแพทองธารหลุดจริง
อืมอืม อืม
แล้วเป็นชัยเกษมต้องเป็นชัยเกษมเพื่อไทยจะไม่ได้คนอื่นหรอกนอกจากชัยเกษมถูกป่ะเล่นให้ถึงไม้สุดท้าย
อ่าฮะ ใช่ ใช่
อาจารย์ว่า อาจารย์คิดว่า หรือไปทางที่แบบ อีส้มมันเสนอไปเลย
อืม
ก็คือเช่นนะเช่น ให้อนุทิน
อืม
แล้วเดี๋ยวก็ภูมิใจไทยก็ไปจัดการเองเอาเสียงมาเพราะว่ามันไม่มีพรรคที่ช่วย มันไม่มีพรรคที่ไปหารัฐมนตรีนี่ มันจะเกิดขึ้นได้ไหมมันจะเป็นยังไง
อืม
มันจะเป็นยังไง
หมายถึงอนุทินขึ้นมาแล้วเพื่อไทยโหวตให้อนุทินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่คือส้มโหวตให้อนุทินถูกป่ะแต่ทีนี้ภูมิใจไทยเขาต้องไปทำเพิ่ม
อืม เขาต้องไปทำเพิ่ม
เขาต้องไปทำเพิ่มอาจารย์ว่าถ้าสถานการณ์มันเข้ามาเพื่อที่จะเกิดสิ่งนี้มันเป็นไปได้แค่ไหน
ใช่
ทั้งตัวเลขเนาะมันจะปริ่มไปปริ่มมาหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
หรือมันจะเกิดขึ้นได้จริงป่ะในความเป็นจริงอ่ะมันจะเรียวโพลิติกไหม
คือถ้ามันถึงจุดที่คุณแพทองธารถูกถอดออกจากตำแหน่งนายก
อืม
แล้วก็ อาจารย์ชัยเกษมต้องชิงตำแหน่งนายกเนี่ยมันคือสิ่งที่เพื่อไทยไม่อยากให้เกิดในเวลานี้ไงเพราะว่า ไม่มีใครรู้ว่าเสียงจะแตกหรือเปล่าอะ
อื
ใช่ไหม
ม
เสียงของพรรคร่วมนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่คุมพรรคร่วมด้วยได้เนี่ยเขาจะขยับยังไงกัน
อืม
ถ้าเกิดคนที่คุมพรรคร่วมได้นะครับเขาขยับว่าพรรคร่วม รอบนี้มันไม่ใช่เวลาของเพื่อไทยแล้วปัญหาต่างๆเยอะ
อืม
ไปโหวตให้ภูมิใจไทย มันก็อาจจะมีโอกาสพลิกก็ได้ คือปัญหาของเพื่อไทยวันนี้คือเขาไม่รู้ว่า ศัตรูเขาคือใครบ้าง
อืม
แล้วมันมีคมหอกคมดาบเนี่ยพุ่งมาที่เขาทุกสารทิศ ทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผย
อืม
นะครับ แล้วคมหอกคมดาบที่มาเนี่ยแต่ละคนมีของข้างหลังอยู่เพียบ
อ่า
องค์กรอิสระ นะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับพรรคประชาชนสวกองทัพวันนี้ในตัวละครสำคัญของการเมืองไทยที่เพื่อไทยชอบเรียกว่า real politics เนี่ย มันไม่มีตัวละครไหนอยู่กับฝั่งเพื่อไทยแล้วนะ
อืม
ตัวละครที่เป็น real politics ก็คือกลุ่มผู้มีอำนาจทุกกลุ่มในประเทศนี้เนี่ย
อืม
นะครับ ไม่มีใครอยู่ฝั่งเพื่อไทยแล้วนะ
เธอแต่มันพลิกไปวันนี้ในอีกอาทิตย์2 อาทิตย์หรือเดือนหน้าอาจจะพลิกกลับมาได้หรือเปล่า
น่าจะยาก เพราะว่าเรื่องต่างๆที่มันปูพื้นมาเนี่ยมันแสดงความขัดแย้งที่มันลึก
อืม
นะครับ มากกว่าที่คนเห็นระดับผิวหน้า เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพลิกมาเนี่ยยากนะครับเรื่องต่างๆมันเดินมาสู่จุดที่มันคงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว มันเป็นภาวะของการเมาหมัดแล้วอะตอนนี้ที่แบบต่างคนต่างใส่กันไม่ยั้งเนี่ย นั้นพอมันเป็นภาวะของการเมาหมัดแล้วเนี่ย มันคุยกันยาก
อืมอืม
นะครับทีนี้ ไอ้ <coughs> สูตรที่ จะมีพรรคร่วมแตกไปโหวตภูมิใจไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ
อืม
ยกเว้นแต่ว่า มีคนไปกระซิบบอกพรรคร่วมว่าไม่เอาแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ พอเถอะ นะครับอย่าลืมว่าสมมุติว่าคุณแพทองธารถูกถอดถอนจากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยเรื่องคลิปฮุนเซน นะครับ คำวินิจฉัยของศาลจะเป็นยังไง คำวินิจฉัยก็ต้องออกมาถ้าถูกถอดถอนนะ
อืม
เรื่องคำวินิจฉัยก็ต้องออกมาว่าไอ้พฤติกรรมต่างๆที่คุณแพทองธารได้คุยในกรณีคลิปฮุนเซนเนี่ย มันเป็นความผิดทางจริยธรรมอย่างไรบ้าง
อืม
นะครับมันเป็นการขัดกันของผลประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์สาธารณะยังไงบ้าง นะครับซึ่ง พอมันเป็นคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะครับ มุมมองที่คนมีต่อพรรคเพื่อไทยต่อคุณแพทองธารมันจะดิ่งเหวลงอีกรอบนึงทันที แล้วมันดิ่งเหวจนแบบ แบกยากไง แบกแล้วหลังหักไง เพราะฉะนั้นถ้าถึงเหตุการณ์นั้นเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นได้อะไรเกิดขึ้นได้หมดแล้ว ในมุมมองของคนที่เป็นนักการเมืองสไตล์เพื่อไทยผู้เชี่ยวชาญเรื่อง real politics ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าแพทองธารผิด
อืม
โลกของเพื่อไทยเขาจะคิดทันทีว่าใครอยู่เบื้องหลังศาลใครเล่นพวกเราศาลเป็นพวกใครจักรวาลของเพื่อไทยเป็นแบบนี้นะครับ จักรวาลทัศน์ของเพื่อไทยเป็นแบบนี้
จักรวาลทัศน์
ใช่ พาราไดม์ของพรรคเพื่อไทยก็เป็นแบบนี้กระบวนทัศน์ของเพื่อไทยเป็นแบบนี้ว่าศาลทำอย่างนี้ใครอยู่เบื้องหลังวะ
อ่า
แล้วคนอยู่เบื้องหลังเนี่ยมันพวกเราหรือพวกใครวะ
อืม
เขาจะคิดอย่างนี้เป็นฉากๆๆ1 2 3 4เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าแพทองธารหลุด โอกาสที่พรรคร่วมจะแตกก็จะมี
อืม
ถ้าหลุดนะ
อืม
ในโลกของเพื่อไทยเขาคิดแบบนี้
แต่เอาจริงๆอ่ะเพื่อไทยจะมั่นใจว่าคุณแพทองธารไม่หลุดก็ได้นะ
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่
หรืออาจารย์วิเคราะห์ได้ไหมว่ามันก็มีโอกาสอยู่นะ อาจจะไม่หลุด
ไม่กล้าตอบ
อ๋อ
นะครับไม่กล้าตอบแต่ว่าถึงจะไม่หลุดเรื่องนี้มันก็มีเรื่องอื่นรออีกเยอะอะใช่ไหมเรื่องคุณทักษิณชั้น14คดี112อย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
คือทุกเรื่องที่มันแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายทั้งนั้นนะ อย่างเคสคุณทักษิณเนี่ยเราจะเห็นว่า คำให้การนะครับของบุรุษพยาบาลสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบอกว่า คุณทักษิณมีอาการป่วยนะครับแต่ว่าอยู่ที่ราชทัณฑ์ประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะส่งไปโรงพยาบาลตำรวจอย่างนี้เนี่ย มันก็มีคำถามเยอะไงว่าตกลงเกิดอะไร ใช่ไหมเอ๊ะทำไมป่วยแต่ไม่ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจทันทีหรือทำไม
ทำไมไม่ส่งไปราชทัณฑ์
ไม่ส่งไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทันทีอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำถามที่ มันพิรุธมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
นะครับหรือว่า ถ้าไปดูในรายงานของสำนักข่าวอิสลา ในการไต่สวนรอบล่าสุดเขาก็บอกว่ามีพยานบางคนที่พูดแล้วนะครับ ขัดกันไปขัดกันมา มีความไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ศาลต้องบอกว่าขอให้พยานช่วยตอบให้ตรงคำถาม อย่างเงี้ย มันดูเป็นเรื่องที่มันประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งคำขอของทนายคุณทักษิณเองว่า ขอให้การพิจารณาคดีนี้เป็นแบบปิดลับ นะครับซึ่งศาลไม่ให้อย่างนี้เนี่ยมันก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ ถ้าคำ <coughs> การไต่สวนมันเป็นแบบที่มันดีกับคุณทักษิณนะครับเป็นแบบที่คุณทักษิณป่วยหนักจริงเนี่ยทำไมฝ่ายคุณทักษิณจะต้องขอให้เป็นการพิจารณาคดีแบบลับ
อืมเพราะว่าใช้แบบไร้ข้อกังขาเนาะ
ใช่ไหมครับมันมีอะไรที่มันแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพราะฉะนั้น
แกถูกครหาเยอะ อืม อืม
เรื่องคดีคุณทักษิณเรื่องคุณแพทองธารเนี่ยมันคือเรื่องที่มันขนานกันไปหมดแหละ
อืม
ทีนี้ในเคสของ <coughs> พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเกมหนึ่งที่อาจจะต้องดูก็คือว่าเขาจะสู้เรื่องนี้ยังไง เช่นถ้าเกิดเขากังวลจริงๆว่า อนุทินอาจจะได้ขึ้นมาเป็นนายกนะครับซึ่งจริงๆโอกาสมันก็ยังน้อยแหละโอกาสที่แบบพรรคร่วมจะไปโหวตให้อนุทินมันต้องเป็นแผ่นดินไหวทางการเมืองครั้งใหญ่มากไง
นี่เราก็ยังนึกไม่ออกที่เราถามว่าเอ๊ะมันต้องบวกอีกเท่าไหร่เป็นยังไงวะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
คือมันต้องเป็นเหตุการณ์ที่มันมีอะไรเป็นแผ่นดินไหวทางการเมืองหนักมากจนแบบพรรคร่วมมีความชอบธรรมที่บอกว่าจะไม่โหวตให้ชัยเกษมเช่น
อืมอืม
อาจจะมีการบอกว่าชัยเกษมเป็นคนที่เคยเห็นด้วยกับการแก้112มันอาจจะมีการหยิบเรื่องพวกนี้มาเล่นไง
อืม อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าจุดยืนของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างรวมไทยสร้างชาติเขาพูดมาตลอดว่า เขาไม่เห็นด้วยกับการแก้112นะครับชัยเกษมเป็นคนที่พูดชัดเรื่องการแก้112 มันจะมีการ
อืม
เอาประเด็นนี้มาเป็นข้ออ้างไหม
อืม
ในการบอกว่าถ้าชัยเกษมมาเราไม่โหวตให้
อืม
ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยก็จะต้องเจอนะ
อืม
ข้ออ้างในการไม่โหวตให้ชัยเกษมจะทำยังไง ทีนี้เกมที่เพื่อไทยจะแก้คืออะไรนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เพื่อไทยอาจจะทำสิ่งที่มัน ไม่มีใครคาดคิด
อะไร
เช่น สมมุติเพื่อไทยบอกว่า โอเคถ้าโหวตให้ชัยเกษมแล้วไม่ผ่าน โหวตให้พลเอกประยุทธ์ได้ไหม
โอ้ อ๋อเหรอ
เอ้า
อืม
ก็ไม่รู้ไง ถ้าโหวตให้ชัยเกษมไม่ผ่าน แล้วอนุทินได้ขึ้นมาเพื่อไทยจะโอเคเหรอ เพื่อไทยก็
พลเอกประยุทธ์ดีกว่าใช่ไหม
ถ้าเลือกกันระหว่างพลเอกประยุทธ์กับ ภูมิใจไทย ความแตกต่างของพลเอกประยุทธ์กับภูมิใจไทยคืออะไร ภูมิใจไทยมีอาณาจักรของตัวเอง
อืม
ใช่ไหมครับเมื่อภูมิใจไทยมีอาณาจักรของตัวเองอนุทินเนวินเนี่ยนะครับอายุประมาณโซน60ยังอยู่ในการเมืองไทยอีกนาน ถ้า อำนาจรัฐมันถูกเปลี่ยนถ่ายจากแพทองธารจากเพื่อไทยไปสู่อนุทิน นะครับหรือไปสู่เครือข่ายภูมิใจไทยเนี่ย มันเท่ากับคนที่เป็นศัตรูของคือเพื่อไทยมีศัตรูสองพรรคคือพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยนะครับ ถ้าอำนาจรัฐไปตกอยู่ในมืออนุทินหรือภูมิใจไทยเนี่ย ศัตรูเพื่อไทยแข็งแรงขึ้นทันที เพราะฉะนั้นถ้ามันอาจจะถึงเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆ
อืม
ทำแบบนี้ได้ไหม นะครับเพื่อไทยเสนอว่า โอเคเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์
แต่
ซึ่งรวมไทยสร้างชาติก็น่าจะโหวตให้
ไม่แต่ มันจะเข้าลักษณะที่แบบ มีลุงหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อไทยตอนที่เขาข้ามขั้วเขาพยายามจะอธิบายนะว่าไม่มีสองลุงแล้วใช่ไหม นับตั้งแต่ตอนหาเสียงใช่ไหม
ใช่ใช่แต่เขาก็มันมีทางให้เขาอ้างได้ว่าตอนนี้การเมืองมันถึงทางตันไง
อ่ะ
มันต้องมีใครสักคนเป็นนายก
เรื่องที่สองเออ
ทีนี้พอสมมติได้พลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ยนะครับ มันก็ สำหรับเพื่อไทยเนี่ยพลเอกประยุทธ์เป็นในแคนดิเดตนายกที่เหลือเนี่ยพลเอกประยุทธ์เป็นคนเดียวซึ่งน่าจะ ทำงานการเมืองต่อน้อย ใช่ไหมคุณพีรพันธ์คุณจุรินทร์อะไรพวกนี้ก็เขาก็ยังมีพรรคมีอะไรของเขาอยู่ อันนี้มันอาจจะเป็นทางที่เป็นไปได้แล้วไม่ใช่มีคนไม่คิดเรื่องพวกนี้นะวันนี้คุณอภิสิทธิ์ไปพูดที่ช่อง8ก็เปิดประเด็นนี้นะ
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ใช่ใช่บอกว่าอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่เพื่อไทยอาจจะโหวตนะครับหรือว่าในเวลาที่การเมืองมันถึงทางตันมากๆเนี่ยเพื่อไทยอาจจะ เสนอนะครับหรือยอมรับดีลให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกใหม่ แต่จะไม่ให้อนุทิน พอได้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์ ทำหน้าที่นายกไปจนยุบสภาเนี่ย รอบหน้าพลเอกประยุทธ์ก็คงไม่กลับมาทำอะไรอีกเพราะว่าพรรคมันไม่มีแล้วไงใช่ไหม
แต่ต่อให้ มีสถานการณ์ที่โหวตพลเอกประยุทธ์ เพื่อกันอนุทินน่ะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีคำอธิบายได้หลายอย่างหรือแม้กระทั่งตัวพลเอกประยุทธ์เองใช่ไหมเพราะสถานะเปลี่ยนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
คือ และที่สำคัญเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในสถานะของการ คุมเกมได้อะ
ใช่แต่เพื่อไทยอาจจะคิดว่า <coughs> ถ้าเพื่อไทยเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
ทุกคนซึ่งทำให้เพื่อไทยคุมเกมไม่ได้เนี่ยน่าจะโอเคไง
อืมอืม
ใช่ไหม รวมไทยสร้างชาติหรือกลุ่มต่างๆที่หมั่นไส้เพื่อไทยอยู่เนี่ยจะโอเคไหมล่ะถ้าเพื่อไทยเสนอพลเอกประยุทธ์เป็น
อ่า อืม
<coughs> แล้วอย่าลืมว่าเพื่อไทยไม่เคยทำอย่างที่เราคุยกันเรื่องเพื่อไทยเคยเสนอพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเขาเคยทำมาแล้ว คือเพื่อไทยวันนี้นะครับ จริงๆที่เขาเป็นมาตลอดคือเพื่อไทยเขาทำทุกทางให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาลเขาทำได้
อืม
นะครับประชาธิปัตย์เขาจูบปากได้ไล่หนูตีงูเห่าเสร็จจูบปากกันได้ด่าพลเอกประยุทธ์ด่าพลเอกประวิตรเสร็จก็จับมือกันโหวตเศรษฐาเป็นนายกโหวตแพทองธารเป็นนายกทำได้
อืม
เพราะเพื่อไทยวันนี้ เป็นพรรคซึ่งอะไรก็ได้ ขอให้ได้เป็นรัฐบาล
อืม
<coughs> นี่คือความเป็นจริงนะ
อืม
ว่าวันนี้เพื่อไทยเขาเป็นแบบนี้จริงๆเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเราไม่รู้สึกว่าเป็นแบบนี้เพราะว่าเขามีภาพของความเป็นพรรคประชาธิปไตยอยู่ไง